สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่กัน Life in Denmark นะคะ ในวันที่อากาศหนาวๆนะคะ วันนี้พี่กันก็จะพาออกไปข้างนอกนะคะ ไปซื้อดอกไม้นะคะ แล้วก็ไปซื้อเค้กนะคะ เอาไว้มาเซอร์ไพรส์สามีตอนเย็นนะคะทุกคน เดี๋ยว ไปกับพี่กันนะคะ มีเฉพาะเค้กนี้นะคะทุกคน เค้กยังไม่เสร็จเลยค่ะทุกคน เขายังไม่ทำเลยนะ มีแค่เนี้ย มันไม่ใช่อย่างที่อยากได้นะคะ มันไม่เข้ากันวาเลนไทน์นะคะทุกคน เดี๋ยวไปร้านอื่นนะคะ
To you?
โอ้ย thank you very much. โอ้ยแครอท Thank you, thank you, thank you. เนี่ย อันนี้อีก อันนี้อีกอ่ะ โอ้ย Thank you, Happy Valentine Day. โอ้ย ได้ดอกไม้จ้ะทุกคน แล้วก็ช็อกโกแลตจ้า แล้วก็เค้กค่ะ ดีนะไม่ไปซื้อนะคะเมื่อเช้า ดอกไม้นะคะ แล้วก็เค้กค่ะ ออกกันได้อะไร
ช็อกโกแลต
ช็อกโกแลต แต่เราไม่ได้ซื้ออะไรให้เขาเลยนะคะ นี่นะคะ คุณแม่ได้นี้นะพี่กันได้นี้จ้า กับดอกไม้นะคะ ไม่มีกุหลาบแดงค่ะ เลยต้องได้กุหลาบสีเหลืองนะคะ สีเหลืองแปลว่ารักนิรันดร์นะคะทุกคน เห็นไหม เขาดีขนาดไหนนะเขายังนึกถึงลูกสาวนะคะ เขายังซื้อของมาช็อกโกแลตมาให้ออกัสนะ Thank you very much. โอ้ not have มานะมัน very good ไม่มีไอ้นี่นะ ไม่มีแจกันใส่นะคะทุกคน ซื้อให้แล้วก็ต้องมาใส่แจกันให้ด้วยนะจ๊ะ วาเลนไทน์กินไก่นะคะทุกคน สามีไม่กินค่ะ ไก่อบอะไรไม่รู้ มั่วไปเลย น้ำส้มไปยังลูก น้ำส้มไหม ได้ยัง ไก่อะ ทำไม่เป็นหรอก เอางี้เหรอ เดี๋ยวทำไม่เป็นหรอก ไม่พ้นเขาอยู่ดีแหละทำไม่เป็น ไม่มีแรงไม่มีแรงไง เอาจะเอาเย้สวัสดี ใกล้สำเร็จแล้วทุกคน สองแม่ลูกวันนี้กินไก่หนึ่งตัวนะ ฝรั่งไม่กินจ้ะฝรั่งมีอาหารของเขาแล้ว ดูข้างในท้องมันนะคะ ยัดอะไรก็ไม่รู้นะสมุนไพรค่ะ แรงเยอะนะเนี่ยตัดกระดูกขาดเลย Happy Valentine ข้าวเหนียวไหมจ๊ะ เอาไหม
Hvad siger du?
I got one sticky rice.
Mm.
นี่ไง
Ja. Gulerodskage. Åh, for fanden, ja, you cannot lie.
I like.
เวทเวส เป็นเค้ก แครอทนะคะทุกคน เค้กวันวาเลนไทน์ มันเข้ากันไหมคะเนี่ย ให้ด้วยใจเนาะทำด้วยใจค่ะทุก Thank you for me. Thank you very much for everything. Thank you for Valentine Day. Thank you for every day. You very good. You very good husband.
Thank you.
Thank you.
You can wait till the bill come to you. <laughs>
Okay.
It's so happy for your friend and your family take so good. First time I come, next time and next time again.
Next time, next time.
Mm. I feel my home. I feel my home in your family and friend. And
Thank you. You are my everything.
yeah, it's good. Mm.
เคยกินอินเทอร์เน็ตอะไรได้ยืดแค่แบบ
Mm.
โซมาหมดสวนเลย
<coughs> We go to the shop and buy this finish. So it's not.
วันวาเลนไทน์แล้วนะคะ ตบท้ายกันด้วย ไอศครีมนะคะ แต่มันเขียนว่า Merry Christmas นะคะ แต่ว่าอายุเขาอยู่จะได้ถึงนู่นนะคะ 25 นะคะ 2025
ไม่เขียนมาด้วยซ้ำ
It's not ice cream.
ไม่รู้ว่ามันคืออะไร
คิดว่าเป็นไอศครีมนะคะทุกคนแต่มันเป็นไอศครีมดิสระมังนะ เดี๋ยวลองกินกันดูนะคะทุกคน วันวาเลนไทน์นะจะต้องมีอะไรที่แบบหวานๆนะคะ เติมความรักให้กันและกันนะคะทุกคน เอาลองกินดูจ้า ดูสิทุกคนไปซื้อไอศครีมมันก็ซื้อมาผิดนะ มันเป็นไอศครีมดิสระมังนะ มันไม่ใช่ไอศครีมสตรอเบอรี่นะ แต่มันก็มีไอศครีมอยู่แต่ว่าเขาก็ผสมกับดิสระมัง ไม่เลวร้ายนะ เขาบอกถ้าซื้อมาผิดอีกนะปีหน้านะให้กินคนเดียว ไม่มีใครช่วยกินนะทุกคน วาเลนไทน์ของครอบครัวแฮนเซนก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นอะไรที่เรียบง่ายนะคะ เป็นการเฉลิมฉลองกันแบบนิดหน่อยนะคะ พอให้รู้ว่าวันนี้เป็นวันพิเศษ แต่ของเรานะคะก็เป็นวันพิเศษทุกๆวันนะคะ ไม่ใช่เฉพาะวันวาเลนไทน์นะคะ ก็ พี่กันก็ได้มีขอบคุณสามีนะคะ ในสิ่งที่เขาทำให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการที่เขาพาเรามาอยู่ที่นี่นะคะ วิ่งเต้นพาให้ลูกเราได้มาอยู่ที่นี่ แล้วก็หลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เขาทำให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเนี่ย เกี่ยวกับเทศกาลเล็กๆน้อยๆเขาก็ไม่เคยลืมนะคะ อันนี้เราก็รู้สึกว่าเราประทับใจเขา ก็เลยให้ลูกสาวนะคะ กล่าวอะไรสำหรับฝาเขานะคะ เขาก็กล่าวขอบคุณนะคะ ในสิ่งที่ฟาทำให้นะคะ ก็สำหรับวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้ทุกครอบครัว ทุกคู่รักนะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ รักกันยาวนานนะคะ ชั่วนิรันดร์นะคะ คลิปนี้ขอตัวก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ